بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين วันนั้นเราหยุดอยู่ที่การมุ่งสู่พระเจ้าของบ่าวในการละหมาดใช่ไหม การกล่าวสรรเสริญและการอ่านต่างๆให้เราทำในลักษณะที่แสดงออกถึงความต่ำต้อย เวลาเราเข้าเฝ้า อัลลอฮ์ในละหมาดเนี่ย กิริยามารยาทของเราเนี่ยจะต้องทำในลักษณะที่เป็นบ่าวผู้ต่ำต้อย ไม่ใช่เป็นบ่าวผู้หยิ่งยโส นะ ก็ไม่ต่างจากการที่ พระสงฆ์นิกร รับเสด็จ เข้าเฝ้าในหลวง ในหลวง เดินมา พระสงฆ์นิกร นั่งกับพื้น เห็นไหม เราดูตามข่าว พวกนักการเมืองก็นั่งกับพื้น เวลามีพิธีกรรมต่างๆในการที่เราเข้าเฝ้าอัลลอฮ์นั้น คุณลักษณะหนึ่งที่ผู้มีอีมาน พึงมีก็คือ การแสดงออกถึงความต่ำต้อย อายะอัลกุรอาน อิฮดีนัสซิรอตัลมุสตะกีม นี่คืออายะ นี่คือโองการหนึ่ง ในซูเราะห์ฟาติฮะห์ เราขอจากอัลลอฮ์ ขอพระองค์โปรดชี้นำพวกเรา ผู้ที่ต่ำต้อย สู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิด นี่คือความหมายของอายะนี้ คือเราขอขอพรจากพระเจ้า ในการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ถึงโองการนี้ความหมายของมันก็คือ ขอจากพระเจ้า ชี้นำ ผู้ที่กำลังละหมาดอยู่ ชี้นำบ่าวของพระองค์ที่ต่ำต้อย ไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงไปสู่หนทางแห่งสัจธรรม หนทางที่พระองค์ทรงรัก หนทางที่พระองค์ทรงพอใจนี่คืออายะนี้ ความหมายของการอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ นี่คือโองการเดียวนะโองการเดียว การรูกัว การโค้ง ในลักษณะที่มีความนอบน้อมถ่อมตน ก็คือบางบางคนเนี่ย ทำละหมาดแค่เพียงผ่านๆไม่ค่อยใส่ใจในท่วงท่าในอิริยาบถ ทำแบบแข็งๆครับไม่เป็นธรรมชาติ ทำแบบรีบๆให้มันผ่านๆไป มีนะ มุสลิมด้วยกันนี่มีทำอย่างนี้ ทำในท่วงท่าที่ไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ ก็มีเยอะแยะ การรูกัวในลักษณะ ที่มีความนอบน้อมถ่อมตน รูกัวเป็นภาษาอาหรับนะแปลว่าการโค้ง เพราะว่ามนุษย์นั้นแสดงความนอบน้อม ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยการก้มศีรษะ ก็มีให้เห็นใช่ไหมเราก้มศีรษะ โค้งนิดนึง เวลาจะออกจาก ในวงประชุมไปทำธุระ เข้าห้องน้ำนี่คือมนุษย์ ด้วยกัน ทำก็คือการ ก้มศีรษะก็มีให้เห็น ดังนั้นการแสดงความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ ต้องยิ่งกว่านั้น อิสลามไม่อนุญาตให้มนุษย์เนี่ย โค้งถึงขั้นที่เราโค้งตอนละหมาด ไม่ให้โค้งกับผู้ใด ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ที่มนุษย์จะโค้งกับมนุษย์ถึงขั้นที่เราโค้ง ดังรูปแบบในละหมาด แต่การก้มศีรษะเล็กน้อย ตอนที่เราขออนุญาตขอตัว ต่อที่ประชุม ออกไปทำธุระเช่นเข้าห้องน้ำเป็นสิ่งที่อนุโลม แต่การโค้งในลักษณะที่ เป็นท่วงท่ารูกัวในการละหมาดเนี่ยห้ามโค้ง มนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน สงวนลิขสิทธิ์ให้กับอัลลอฮ์เท่านั้นอ่าเขาบอกว่า ดังนั้นการแสดงความนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ ต้องยิ่งกว่ามนุษย์ แสดงความนอบน้อมต่อมนุษย์ ให้มากกว่านั้น เราให้เกียรติมนุษย์ แค่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องให้เกียรติอัลลอฮ์ต้องมากกว่านั้น อ่า นี่คือท่วงท่าของการรุกัว ท่วงท่าของการสุญูดก็คือการกราบ นะภาษาอาหรับมีตัวซีนมีตัวจีมมีตัววามีตัวดาล สุญูดอ่าสุญูดอ่าแปลว่ากราบ ให้เรากราบในลักษณะที่มีความหนักแน่นมั่นคง ทั้งอวัยวะและหัวใจ จริงๆแล้วการ สุญูด ที่ถูกต้องนั้นก็คือ หน้าผากแนบพื้น นะหน้าผากแนบพื้น มือทั้งสอง วางบนพื้นใช่ไหมอ่า หัวเข่าทั้งสอง ชนพื้นใช่ไหมเท้าทั้งสองต้องยันพื้นต้องยันนะ ไม่ใช่ตั้งเฉยๆนะต้องยันพื้น นี่คือท่าสุญูด และจะต้องให้ ช่วงก้นเนี่ย สูงกว่า ช่วงท้องเนี่ย ไม่ให้เท่ากัน อ่าไม่ให้เท่ากัน นี่คือการสุญูด เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง ในท่วงท่าที่มีความสมบูรณ์ อวัยวะทั้งเจ็ด พร้อมใจกันสุญูด อะไรบ้างล่ะ หนึ่งหน้าผาก สองฝ่ามือทั้งสองเป็นสามแล้วใช่ไหม หัวเข่าทั้งสองเป็น ห้า เท้า ทั้งสองยันพื้น เจ็ด นี่คือ อวัยวะทั้งเจ็ด สุญูดให้กับอัลลอฮ์ด้วยความหนักแน่นมั่นคง ทั้งอวัยวะทั้งเจ็ดและหัวใจด้วย จะต้องยึดมั่นในหัวใจว่าการกราบเนี่ยเป็นการกราบอัลลอฮ์ และถ้ากราบก็ไม่อนุญาตให้กราบใครทั้งสิ้น แม้กระทั่งพ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้า ไม่อนุญาต อนุญาตให้กราบเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้น นี่คือการสุญูด เพราะว่าการก้มสุญูดนั้นสายตาจะไม่สามารถมองสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ใช่ไหม ต้องมองที่พื้นใช่ไหม มองที่พื้น มองสิ่งอื่นไม่ได้ ไม่สามารถมองได้ และเมื่อสายตาสงบนิ่งมั่นคงแน่นอน หัวใจก็ย่อมมีความสงบนิ่งมั่นคงเช่นกัน สายตามองไปที่พื้นไม่ให้หลับตานะ อ่า ยืนละหมาด ไม่ให้หลับตา สุญูดก็ไม่หลับตา ตอนยืน ยืนละหมาดเนี่ย ตาก็มองไปที่สุญูด อ่าเห็นไหมนี่คือวิธีการเดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจอีกที คือการมุ่งสู่พระเจ้า ของบ่าวในการละหมาดเนี่ย เขาจะแนะนำให้เรา รู้จัก แต่ละท่วงท่า มันสื่อถึงความหมายอะไรบ้าง นะ การนั่งในท่าต่างๆให้เรานั่งในลักษณะที่หัวใจมีความปรารถนา ต่อการกราบไหว้สักการะ นี่คือการนั่งในท่าต่างๆนั่นคือให้นั่งในลักษณะที่มีความหนักแน่นมั่นคง นี่คือการนั่งในละหมาดนะนี่คือเขาพูดเป็นโดยรวม นะครับพูดเป็นโดยรวม การนั่งตะชะฮุดก็คือการนั่งอ่านอัตตะฮิยา นะ เขาเรียกตะชะฮุด ให้เราอ่านในลักษณะที่มีความคิดถึงคะนึงหา ในการอ่านของเราเนี่ย ถ้าเรารู้ความหมายเนี่ยเราจะได้อินไง นะ เราจะได้อิน เช่นคำกล่าวที่ว่าอัสสลามุอะลัยนา จะมีในการอ่านตะฮิยัต อัสสลามุอะลัยนา โอ้พระเจ้าของเรา โปรดประทานความสันติสุข ให้ประสบแด่พวกเราด้วยเถิด เห็นไหมเราขอจากพระเจ้า ขอให้เรา พบเจอกับสลาม ความสันติสุข แก่พวกเราด้วยเถิด ในดุอาตรงนี้บ่งชี้ว่าเรามีความคิดถึงคะนึงหาต่อพระองค์อย่างสุดซึ้ง ก็คือ หัวใจจะต้อง จดจ่อ มุ่งมั่น คะนึงหา ถวิลหา ปรารถนา เฉพาะพระองค์เท่านั้น นี่คือ การละหมาด ที่จะทำให้เรามีความสมบูรณ์ จะทำให้ละหมาดมีประสิทธิภาพได้ มันต้อง หลายอย่างนะ หลายองค์ประกอบนะ ไม่ใช่ว่า อ่านถูกต้องแล้ว ทำท่าสวยงามแล้ว แต่หัวใจอยู่ที่อื่นตลอด แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์ ถ้าหากว่าจะให้มีความสมบูรณ์เนี่ยเหมือนคนขับรถเนี่ย จะขับรถให้ปลอดภัย ไม่ใช่ดูเฉพาะข้างหน้าใช่ไหม ต้องดูจกข้างๆซ้าย มีใครจะเบียดเรามาบ้าง ดูกระจกข้างขวามีใครจะแซงบ้าง ดูท้ายจกหลังด้วยกระจกหลังว่ามีใครจะเบรกกระทันหันบ้าง ใช่ไหม ไม่ใช่เรามองข้างหน้าอย่างเดียว เช่นเดียวกัน ในการละหมาดเนี่ยแต่แต่ละท่วงท่าเนี่ย เราจะต้องพิจารณานะ ว่าท่วงท่านี้มันสื่อถึงอะไร การอ่านต้องพิจารณาอ่านให้ถูกต้องซาบซึ้งถึงความหมาย เนี่ย มุสลิมยังทำไม่ได้เลย บางคนไม่รู้ความหมายหรอก แต่ถ้าเรารู้ความหมายเนี่ย เราก็อินถูกไหม อินกับบทบาทที่เราได้เข้าหาอัลลอฮ์ นี่คือ ท่วงท่านะครับ การที่พวกเราสักการะกราบไหว้พระองค์ด้วยการละหมาดในรูปแบบและลักษณะต่างๆที่กล่าวมาแล้วนี้ คุณค่าของมันก็คือเพื่อว่า อัลลอฮ์จะทรงรักและมีความเมตตาต่อเรา ให้อัลลอฮ์เมตตาต่อเรา ละหมาดแลกสวรรค์ไม่ได้การถือศีลอดแลกสวรรค์ไม่ได้ ละหมาดเป็นแค่เพียงหน้าที่ของบ่าว ที่จะต้องทำเพื่อพระเจ้า ละหมาดมิได้เป็นภาระ แต่การที่เราทำละหมาดวันนี้ก็คือการภักดีการเชื่อฟังต่อคำสั่งของพระองค์ มิได้หมายความว่าการละหมาดเนี่ยจะเอาละหมาดของเราเนี่ยไปแลกกับสวรรค์เปล่าเลย มุสลิมของเราจะเข้าสวรรค์ได้ด้วยกับความเมตตา เห็นไหม อายะห์อัลกุรอานที่อิหมัมเคยยกให้ให้ฟังก็คือละหมาดแล้วยังลงนรกได้เลยเห็นไหม แสดงว่าการละหมาดเนี่ย เป็นสัญญาณของบ่าวที่บ่งถึงความภักดีต่อพระเจ้า แต่ เราจะได้เข้าสวรรค์ ด้วยกับความเมตตาของพระองค์ ไม่ใช่ด้วยการละหมาด อ่า เพราะละหมาดของเราเนี่ย เราจะหาคุณภาพจากการละหมาดได้เนี่ยละหมาดทั้งชีวิต ไม่รู้ว่าจะมีสักหนึ่งครั้งไหม ที่การละหมาดของเราจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนนเต็มร้อย เราจะเอาละหมาดที่ไม่เต็มร้อยเนี่ย ไปแลกกับสวรรค์เหรอเรากล้าเหรอ ก็ไม่ต่างกับเราเอาผู้หญิงที่สวย สิ้นชีวิต เอาไป กราบทูลกับพระมหากษัตริย์ สวยก็จริงมันไม่มีค่าแล้วเพราะมันไม่มีวิญญาณเราเรียนมาแล้วใช่ไหมเช่นเดียวกัน นะครับ คุณค่าของมันก็คือเพื่อว่าอัลลอฮ์จะทรงรักและมีความเมตตาต่อเราใกล้ชิดพวกเราด้วยการประทานความเมตตาและการช่วยเหลือ ถ้าเราเข้าถึง เข้าถึงมันเข้าถึงละหมาดเนี่ย อัลลอฮ์จะใกล้ชิดกับเรา ให้ความช่วยเหลือกับเราให้ความเมตตากับเราและตอบรับการละหมาดของพวกเราด้วย อ่า เราจึงสามารถรับรู้ได้จากตรงนี้ว่า ไม่มีอีกแล้ว ภารกิจต่างๆในศาสนาที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการละหมาด จนกระทั่ง ถูกขนานนามว่า เสาหลักของศาสนา เสาหลักของศาสนา เห็นไหม ละหมาดถูกขนานนามว่าเสาหลักของศาสนา อิมาดุดดีน แสดงว่ามันมีความสำคัญมาก ต่อชีวิตของมนุษย์ มนุษย์หลายคนอาจจะปฏิเสธมัน นะเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่สักวันหนึ่ง วันที่เขาต้องการใช้มัน เขาไม่มี วันนั้นแหละ เขาจะนึกถึงประโยชน์ของมัน แต่มันก็สายไปแล้ว เป็นความโชคดีของเรานะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชี้ทางนำ ให้เราได้เรียน ให้เราได้รู้ นะ และเรามาสู่การปฏิบัติ ขอให้ มีความมั่นคง นะมีความมั่นคงในการละหมาด รักละหมาดรักกว่าสิ่งอื่นใด รักกว่าพ่อแม่รักกว่าภรรยารักกว่าลูก ก็คือการรักละหมาด ถ้าหากว่า เรา สารวนอยู่กับการดูแลพ่อแม่ สารวนอยู่กับการดูแลลูกเมีย จนขาดละหมาดหรือทิ้งละหมาด ก็เท่ากับว่า เราทรยศ ต่อพระเจ้า เพราะเราทิ้งคำสั่งของพระเจ้าทั้งๆที่ลูกหรือภรรยาเนี่ย เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์มอบให้กับเราแต่เราก็ยังไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รายได้ปัจจัยยังชีพหน้าที่การงานที่พระองค์ให้เราในสิ่งที่ดีๆเราเอาไปแลกกับละหมาดทิ้งละหมาด มาทำงาน โดยที่ไม่ใส่ใจกับละหมาด เราทรยศต่ออัลลอฮ์ อ่าเป็นผู้ทรยศ ไม่สำนึกในบุญคุณที่พระองค์ทรงให้กับเราอย่างมากมายนะก็เท่านี้ก่อนวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์